วัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับนี่มาชี้เป้ารถกระบะรถขนเงินขนทอง มาฝากมาตอนท่านผู้ชมครับได้พิจารณาสำหรับท่านที่มองหารถไปขนอ้อยขนมันขนพืชผลทางการเกษตร ไปขนเขาขนน้ำเนาะครับเนาะเมื่อนี้ครับนี่มาพ้อกันอยู่ที่รถจอดอยู่ที่เส้นถนนบ้านขามอำเภอน้ำพองครับก่อนอยู่อยู่ตรงขามกับปั๊มบางจากเลยครับอยู่สากลน้ำพองสาขาบ้านขามนะครับนี่เป็นรถจอดอยู่สามคันท่านที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้เอาชมไปพร้อมกันครับผม นี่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 ครับนี่นี่ สำหรับรถกระบะหัวเดียวมี Isuzu TFR นะครับตัวนี้นี่เป็นเครื่องยนต์เก้าสิบแรงนะครับน่าจะเป็นปีสามหกหรือปีสามเจ็ดแต่ว่าเอกสารพร้อมโอนเด้อครับท่านที่สนใจมองหารถไว้ใช้สำหรับรถกระบะ Isuzu อ่าตัวคันนี้ประหยัดน้ำมันบอกไว้เลยดอกยางดอกหนาครับอ่าแต่ทะเบียนนั้นมาจะขาดปีหกหกนะครับอ่าตัวนี้บ่ได้จดไม่ดอกต่อได้เลยครับสำหรับทะเบียนเนาะช่วงล่างกัดซี่ครับเบิ่งไปนำชมไปพร้อมครับนี่เอาชมกันไปใกล้ๆสนใจเรียงราคาเดี๋ยวบอกไปพร้อมกันครับสำหรับรถกระบะคันนี้นี่ครับกระบะก็มีพื้นก็ธรรมดาครับอายุการเวลาก็ใส่มาโดนอาจสิมีหม่องซอดหม่องหยังแน่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะสำหรับกระบะ Isuzu TFR นี่นะครับคันนี้นะครับนี่นี่ทะเบียนบอใบไม้รอเรือสี่สามศูนย์นครราชสีมา นี่ตัวนี้ครับนี่สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่มองหารถเอาไปใส่งานนะครับเอาไปแก้อ้อยแก้มันไปขนพืชผลการเกษตรนี่ครับนี่มือนี่ครับนี่เอารถหัวเดียวเอารถตอนเดียวมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบื้องก่อนครับจังมาทดสอบทดลองครับมีสนใจรายละเอียดติดต่อกับเจ้าของรถได้เด้อครับนี่สำหรับกระบะคันสีขาวคันนี้ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบ่ผิดนะครับนี่อีกคันหนึ่งตอดมานี่บ่ไปไม่รอเรือเก้าเจ็ดเก้าเก้าขอนแก่น Isuzu D-Max ครับนี่เอามาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันไปพร้อมแต่ว่ารถบ่ได้ติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับอ่าเพราะว่ารถบ่ได้ติดหม้อแบตไว้แล้วก็มีการล็อกไว้พร้อมครับนี่ข้างภายในเฮากะเบิ่งแล้วพิจารณาโทรมาถามเอาเด้อรายละเอียดสอบถามกับเจ้าของรถกันโดยตรงเลยครับเพราะว่าทางช่องแอ๋วนุแฟนเพจนี่จะลงเป็นชื่อเบอร์โทรของเจ้าของรถให้เพราะว่ารถสามคันนี้บ่แม่นรถของช่องแอ๋วนุแฟนเพจนะครับเป็นรถของเจ้าของรถที่เพิ่นจอดจำหน่ายอยู่น้ำข้างถนนครับอยู่น้ำเส้นอยู่ข้างถนนเส้นน้ำพองบ้านขามนะครับนี่ครับนี่อยู่ตรงขามกับสหกรณ์ปั๊มบางจากครับอยู่สาขาสหกรณ์น้ำพองขอนแก่นสาขาบ้านขามนะครับนี่นะครับนี่อันนี้ด้านท้ายเพิ่น นี่รถคันนี้ก็มีตำหนิท้ายบุ้มนะครับมีท้ายบุ้มครับกระบะพื้นกระบะแต่ว่าแหนบเสริมมาแล้วตัวนี้ช่วงล่างเป็นรถบรรทุกแน่นอนครับนี่แหนบนี่เสริมมาเป็นรถเอ่อคล้ายๆกับเสริมเผาลอยนี่ล่ะแต่ว่าโช้คนี่ใหญ่ครับนี่แกนใหญ่สุดยอดเลยครับสำหรับท่านที่เอาไปบรรทุกอ้อยบรรทุกมันคัดซี่สวยครับคันนี้บ่คัดซี่บ่เสียรูปเสียทรงครับคัดซี่เดิมๆสำหรับ D-Max คันนี้บ่ฮู้ปีนะครับน่าน่าน่าจะเป็นปี สองพันสาม สองพันสี่ นี่ละราคาพิเศษเปิดจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่เอาว่าแล้วครับนี่ฟังอีกครั้งย้ำย้ำอีกที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรถกระบะดีแม็กหัวเดียวนี่เอาอีกคันหนึ่งนี่สำหรับท่านที่มักขนของใหญ่ๆใส่เบิ่มๆครับนี่รถหกล้อ <laughs> ตัวนี้บอกเลยว่าแรงโคตรๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้ครับนี่เปลี่ยนใหม่เป็นเครื่อง เอส โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงเป็นเครื่องหกสูบนะครับแต่บ่ทันได้ลงเล่มนะอ่าอันนี้คันนี้เฒ่าแก่เพิ่นว่าซื้อรถหกล้อคันนี้แถมฟรีเครื่องเก่าให้พร้อมอ่าเครื่องร้อยยี่สิบนี่ครับแถมให้นำสำหรับรถหกล้อดำอ่าตัวนี้มีดำนะครับแล้วก็มีเกียร์ลประเภทดันของนี่แรงขนาดครับแก้ของหนักๆใส่ได้เลยนี่นะครับสำหรับรถหกล้อดำนี่ตัวนี้เครื่องหกสูบเครื่องร้อยเก้าสิบห้าแรงครับโอ้ช่วงลงช่วงล่างเพิ่นนี่สวยครับ ตัวนี้สวยนะครับสุดยอดเลยคัดซี่ครับนี่ปั๊มล่มเบรกปั๊มเบรกล่มนะเบรกจิบๆเลยครับนี่เอาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเด้อเดี๋ยวท่านสนใจอยากได้รถเอาไปใส่ติดเฮือนติดบ้านรถราคาพ่อฟังส่วนราคาสนใจก็ต่อรองกันได้ครับนี่สำหรับรถหกล้อเนาะครับต่อรองกันได้ครับนี่ครับเจ้าของรถเลยเพราะว่าเบอร์โทรนี่ผมจะขึ้นเป็นเบอร์โทรของเจ้าของรถให้นะครับสำหรับรถหกล้อคันนี้เออสภาพสวยน่าใส่นะครับตัวคันนี้นะครับนี่เอาลองพิจารณากันเบิงสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ ติดได้แล่นได้แต่ว่าบอกก่อนแต่ว่าบ่ได้ลองสตาร์ทให้เบิ่งครับนี่บ่ได้ติดเครื่องสตาร์ทให้เบิ่งอันนี้ก็รบกวนท่านผู้ชมติดต่อกันกับเจ้าของรถเพิ่นเด้อครับเด้อครับนี่ที่คืออยากได้สนใจเอาไปใช้งานครับรถหกล้อดำอ่าตัวนี้เครื่องนี่บ่ทันได้ เปลี่ยนนะครับเครื่องโอ้เครื่องนี่บ่ทันได้ลงเล่มนะครับนี่ พวงมาลัย บ่ฮู้ว่าบ่แน่ใจว่า power หรือเอ็นเยอร์นะครับแต่ว่าเกียร์นี่ไทเท่ครับผมนี่ เอาให้พิจารณากันเบิ่งเทียสนใจอยากได้เนาะบ่ภายในดีนะครับ บ่ขาดนะครับภายในไม่ขาดนะครับนี่ภายในสวยมากสำหรับรถหกล้อคันนี้เนาะ เอาราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับนี่ราคาเพิ่นจำหน่ายอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับนี่ฟังอีกครั้งย้ำอีกที่นี่เอามีรถสามคันมาให้เลือกอยู่นี่ครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา ครับ Isuzu TFR สีขาวก็ราคา หกหมื่นเก้าพัน ครับแล้วตามมาที่สองกับ Isuzu D-Max ตัวนี้ขั้นเสนอว่าขั้นสีอ่าตัวนี้สีอย่างบุนี่สีสีออกอึมซึมจักหน่อยครับนี่เออสีกรมท่าเพิ่นเอิ้นสีน้ำเงินเนาะรถคันนี้ครับสีน้ำเงิน ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่กับรถหกล้อเครื่องยนต์นี่สุดยอดฮิตๆดังๆแห้งๆเครื่อง Hino เอส โอ เจ็ด ดี หนึ่งเก้าห้า ตัวนี้คือราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเอาสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากได้เอาไปใช้งานนี่นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นี่โทรหาเฮียเจ้าของรถ ศูนย์ แปด สาม หก สอง เก้า สอง สาม หก สี่ นี่เอาย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม หก สอง เก้า สอง สาม แปด สี่ นี่คือเบอร์โทรนะครับนี่ครับท่านที่สนใจ รถนี่ครับนี่ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรเด้อต่อรองกันได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอเอามาแล้วอย่าลืมอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ